สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ <laughs> ได้เลิกค่ะ ได้เลิกที่จะ กลับมาโหมดของเราปกติแล้วนะคะ ก็คือจากที่ย่าจ๋าไปขุดโคกหนองนาที่ต่างจังหวัดมา กลับมาจาก ต่างจังหวัด วันที่30 สิงหาค่ะ แล้วก็ ไม่ว่างเลยค่ะยุ่งตลอดเวลาเลย แล้วก็มีเวลามา สวนก็ต้องเคลียร์นะคะแต่ว่ายังเคลียร์ไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าจะทยอยเคลียร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ย่าจ๋าก่อนจะเคลียร์สวนก่อนจะหมักดินย่าจ๋าก็ต้องเตรียมแปลงอะไรพวกเนี้ยย่าจ๋าก็ต้องเพาะกล้าผักสลัดไว้ก่อนนะคิดถึงการเพาะการปลูกสลัดมากค่ะ ตอนเนี้ย ไม่ได้ปลูกมา 2-3 เดือนนะคะ2 เดือนครึ่งเกือบ3 เดือนแบบคิดถึงมากเลยอยากปลูกมากเลย ไม่ได้กินผักสลัดอร่อยๆของย่าจ๋าเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศบ้านย่าจ๋าก็จะรกไปด้วยต้นไม้แล้วก็ ป่าไม้นะคะ เพราะว่ามันรกมากแล้วยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมีงานให้ทำเยอะค่ะ วันนี้ย่าจ๋าก็ได้เพาะไปบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้ย่าจ๋าก็จะมาเพาะเพิ่มนะคะ คือเป็น cos นะคะ เป็นสลัด cos ไม่ใช่ mini cos นะคะ mini cos ย่าจ๋าเพาะไปแล้วค่ะ mini cos อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ย่าจ๋าเพาะไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้ mini cos เนี่ยค่ะ กล่องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ย่าจ๋ามาพาเพาะก่อนก็เหมือนเดิมนะคะดินที่ย่าจ๋าใช้มา เพาะวันนี้ก็คือมันเป็นดินปรุงปลูกที่ย่าจ๋าทำไว้นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ย่าจ๋าก็เอามาเพิ่มขุยมะพร้าวเพิ่มขึ้นเอามาร่อนร่อนร่อนให้ละเอียดนะคะร่อนเอาเศษหินเศษอะไรที่ย่าจ๋าผสมดินไว้หมักไว้ เพราะว่า peat moss ย่าจ๋าก็ไม่มี มีมูลไส้เดือนเหลืออยู่2 ถุงย่าจ๋าก็มาผสมมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็เอาดินที่ย่าจ๋าผสมปรุงปลูกไว้นะคะ เอามาร่อนร่อนร่อนให้ละเอียดก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ร่อนให้ละเอียดนะคะร่อนเอาที่เศษหยาบๆเศษกากเศษแกบเศษ กิ่งไม้เศษอะไรที่ย่าจ๋าหมักไว้นะคะ ออกก็ให้มันละเอียดประมาณนึงแล้วค่ะ ก็ใช้ได้เนาะ แล้วย่าจ๋าก็จะเอามาใส่ กล่องไว้เนี่ย กล่องวัสดุเหลือใช้กล่องข้าวกล่องอาหารกล่องขนมที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่มาจากร้านสะดวกซื้อเนาะย่าจ๋าก็เก็บไว้ นี่ก็เป็นกล่องขนมค่ะนี่ค่ะ กล่องขนม ขนมทองม้วนย่าจ๋าซื้อมากินนานแล้วย่าจ๋าเก็บไว้ก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะเนี่ยค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาเริ่มวิธีการเพาะกันเลย ก็อันดับแรกก็ เตรียมกล่องพลาสติก เตรียมดินหรือวัสดุเพาะ peat moss ที่เรามีก็ได้นะคะ มาใส่กล่องไว้ ไม่ต้องเต็มนะคะ หรือใครจะใส่เต็มก็ได้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ก็มีเมล็ดพันธุ์ผักสลัดที่เราชอบกิน ทุกอย่างหรือว่าผักอะไรก็ได้ค่ะเพาะได้หมด แต่ว่าส่วนมากนิยมใช้เพาะผักสลัดกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเม็ดเล็ก แล้วก็ค่อนข้างที่ต้องดูแลรักษานิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพาะโดยการ โรยลงแปลงเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราถอนต้นกล้ามาปลูกมันก็จะ ช้ำนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้เอาพอกล้าได้เวลาประมาณ4วัน5วันหรือ6วันถ้าเราต้องการประมาณนั้นค่ะไม่เกิน10วันนะคะก็แยกลงถาดหลุม แล้วก็ พอเข้าถาดหลุมได้ประมาณ15วันไม่เกิน20วันนะคะ15วันอะ อยู่ในถาดหลุมนะคะหรือ20วันก็สามารถนำลงแปลงได้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือ จากการที่เราไม่ได้เพาะมานานนะคะเนี่ยเจ๊จ๋าก็มาเพาะคอสเพิ่มนะคะเอาหมดซองเลย หมดซองเจ๊จ๋าก็ซื้อมาเนาะเนี่ยเสียดาย เราก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเม็ดผักสลัด โรยลงไป ให้ทั่วๆกล่อง ดินที่เราเตรียมไว้นะคะแต่ว่าพยายามอย่าให้เขาทับกันมากแต่ทับซ้อนกันก็ไม่เป็นไรค่ะเขาก็งอกเหมือนเดิมแหละแต่ว่า มันจะแยกก้านลำบากนิดนึงรากเขาจะพันกันเยอะ แต่ถ้าเกิดมันจำเป็น มันก็ต้องทำนะคะแต่นี้ยายจ๋าเพาะเลย ว่าจะเพาะน้อยยายจ๋าก็เพาะเยอะเหมือนเดิมค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบพอเพาะแล้วแบบสนุกมือมันมือค่ะจากที่ยิ่งไม่ได้เพาะมานานนี่แบบ คิดถึงการเพาะผักสลัดมากเลยค่ะตอนนี้ก็คืออยากปลูกอยากเพาะอยากเห็นผักเขียวๆแล้วค่ะหลายเดือนแล้วไม่เห็นผักแปลงเขียวๆ แต่ถ้าเกิดว่ายายจ๋าทำหน้าฝนนะก็คงจะเจอปัญหาเยอะเหมือนกันค่ะทั้งก้าผักทั้ง ก้าผักทั้งก้า ไอ้นี่เนาะ ค่ะเราก็โรยไปนะคะให้กระจายกระจายให้ทั่ว ในกล่องของเราเนี่ยค่ะเม็ดผักสลัดบางชนิดนะคะก็จะเป็นสีดำบางชนิดก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะถ้าเป็นสีดำก็จะมองลำบากหน่อยเนาะมองยากหน่อย แล้วก็โรยไปให้ทั่วแต่ถ้าสีดำมันก็จะเข้ากับดินเนาะสีเดียวกันกับดิน มันก็จะมองเห็นยากนะคะเนี่ยค่ะก็ประมาณโรยให้ทั่วแบบนี้เลย ถ้า แล้วก็ ถ้าเกิด เราก็จะกดลงไปอย่างนี้ได้ค่ะแตะเบาๆ ให้เม็ดผักเขาแนบกับดินนิดนึงก็ได้นะคะหรือว่าไม่กดก็ไม่แตะเบาๆก็ได้ค่ะจะพ่นน้ำเลยก็ได้จะฉีดพ่นน้ำเลยก็ได้ มันก็แล้วแต่นะคะว่าทำได้ทั้งสองอย่างใครอยากทำแบบไหนก็ทำได้ค่ะจะแตะเบาๆให้เม็ดแนบกับดินอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าไม่แตะก็ได้ แล้วก็ใช้ ดูขวดน้ำป๊อกกี้ยะจ๋า พังค่ะยังไม่ได้ไปซื้อก็เลยแบบเป็นสภาพนี้ค่ะยังไม่ได้ไปซื้อใหม่แล้วก็สเปรย์น้ำด้วยป๊อกกี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาบัวรดน้ำไปมันจะฉ่ำไปมันจะแฉะแล้วก็ เพราะว่ากล่องดินกล่องยะจ๋าลืมบอกเนาะ กล่องอันเนี้ยเราไม่ได้เจาะรูนะคะไม่ได้เจาะก้นนะคะเรียบนะคะเห็นไหม ไม่ได้เจาะ คือเราจะรดน้ำแค่พอชุ่ม ไม่ได้เอาแบบพอชุ่มชื้นไม่ได้เอาชื้นแฉะนะคะรดเช้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เช้าเย็น ถ้าอากาศมันชื้นมากก็มาเปิดดูถ้ามันชื้นมากก็ไม่ต้องรดนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ปิดฝาฝายายจ๋าไปไหน ฝายายจ๋าหาย นี่ค่ะปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ พรุ่งนี้เช้าก็มาเปิดรดน้ำฝานี้ไม่ใช่ฝานี้ นะคะ พรุ่งนี้เช้าก็มาเปิดรดน้ำเหมือนเดิมเช้าเย็นก็ทิ้งไว้แบบนี้แต่ตอนนี้ยายจ๋าจะให้ดูที่ยายจ๋าเพาะไว้ได้2 วันแล้วค่ะ งอกแล้วเนาะอันนี้ก็เป็น Red Oak นะคะ Red Oak เปิดยากนิดนึงค่ะกระปุกเนี้ยกระปุกนี้เพิ่งใช้ครั้งแรกค่ะก็เปิดยากนิดนึง นี่ค่ะงอกแล้วนะคะถ้างอกเป็นตุ่มๆแบบนี้เราสามารถ เปิดฝาทิ้งไว้เลยได้นะคะแบบนี้ ให้เขารับแสงได้เลยค่ะแต่เอาไปตั้งในที่ร่มนะคะอย่าเพิ่งออกแดด อย่าเพิ่งเจอน้ำ อย่าเพิ่งออกแดดอย่าเพิ่งเจอน้ำนะคะอย่าเพิ่งเจอน้ำฝน เพราะว่าการเพาะ ผักกล้าเขาเล็กเนาะ เจอน้ำยังไม่ได้เนาะเจอน้ำฝนยังไม่ได้ อันนี้ยายจ๋าก็เป็น ผักกาดหอมอิตาลีเนาะเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะเนี่ยค่ะงอกแล้ว2 วันก็จะได้ประมาณนี้บางครั้งก็จะได้งอกดีมากกว่านี้อันนี้เมล็ดของยายจ๋ามันมีน้อยเนาะยายจ๋าเพาะน้อย ก็ได้ประมาณนี้ มันหมดแค่นี้ค่ะอันนี้ก็เปิดรับแสงได้ค่ะไม่ต้องปิดฝาแล้ว ถ้าเกิดเขาเห็นเขาเริ่มงอกขึ้นมาแตกตาขึ้นมาก็เปิดรับแสงได้เลยค่ะอุ้ยแม่ กาดหอมอิตาลี อันนี้ค่ะอันนี้ก็เป็น mini cos ค่ะอันนี้ mini cos เห็นไหมคะงอกดีมากค่ะ mini cos นี่ค่ะประมาณนี้เนาะ เปิดรับแสงค่ะ เปิดรับแสงอย่าให้เจอแดด เอาไว้ใต้ชายคานะคะร่มลำไร อันนี้ก็เป็น Red Oak นะคะ อันนี้ก็เป็น Red Oak เหมือนกัน Red Oak 2 กระปุกนะคะ เปิดรับแสงเหมือนกันค่ะ เปิดรับแสงอย่าให้เขาเจอแดด เอาไว้ใต้ชายคานะคะ อันนี้ก็เป็น สลัดแก้วค่ะผักกาดแก้ว นะคะ เริ่มงอกเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็มันเป็นฝาใสเนาะเจ้าจ๋าก็จะปิดไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อกระตุ้นการงอกเม็ดเขางอกไม่พร้อมกันค่ะเหลืออีกเยอะที่ยังไม่งอกวันนี้ยายจ๋าก็จะรดน้ำอันนี้สลัดแก้วยายจ๋าก็ปิดฝาอีกไว้อีกสักคืนหนึ่งเนาะ ตั้งไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็รดน้ำเพราะยายจ๋ายังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะวันนี้นะคะพรมน้ำฟอกกี้นะคะฉีดพ่น พอชื้นๆอย่าให้แฉะนะคะให้ทั่ว เดี๋ยวเมล็ดเขาจะเน่าเนาะ ถ้ามันแฉะเกินไปเดี๋ยวกำลังงอกอาจจะเกิดอาการเน่าได้ค่ะ ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ การเพาะผักสลัดของจ๊ะจ๋าในรอบใหม่ ในรอบ3 เดือนที่ผ่านมา3 เดือนกว่าที่ผ่านมา ซึ่งจ๊ะจ๋าก็ อยากเพาะอยากปลูกนะคะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าพาปลูกนะคะ เดี๋ยวมาติดตามผลงานการเพาะผักสลัดการปลูกในครั้งต่อไปนะคะเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ